Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
มากๆนะลูกนะอย่า
เด็กเก่งๆอย่างงอแงนะลูก
ขอให้เราอยู่ตลอดกาลนะครับ
อ่ะเป่าลูกอธิษฐาน
เทปยัง
Happy birthday
Happy birthday to you.
อันนี้ด้วยลูก อีกลูกอีกอันหนึ่งลูกเป่าเป่าสิโว้
ไอ้แบงค์เป้าทำไม
แรงแล้ว
ไม่ดับไม่ได้
เข้าไปใกล้นี่
เข้าไปเข้าไปลูกเข้าไป
ใกล้หน่อย
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เปิดเลย ไอ้รักทำอะไร
นี่มันอะไรล่ะ
อันนี้อันนี้หน้าตาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เด็กๆทั้งนั้น เด็กๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเข้ามาหน่อยดิ ไอ้ที่ตัดเค้กก็ไม่มี
ป้าต้อยหลบมุมทำไม
เราจะทำดีที่สุด
เด็กๆมันอยู่กันนั่นแหละ
อาเคล่ะเราจะทำดีที่สุด เราจะทำดี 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 เราจะทำดี
น่ารัก